สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สาม กันยายน กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมครับ ในช่วงครึ่งปีแรกมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาไต้หวันมากกว่า สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น คน ซึ่งยังคงต้องพยายามทำให้บรรลุตามเป้าหมาย สิบ ล้านคนในปีนี้ โดยทางสายการบินของไต้หวันและรถไฟฟ้าไทเปจับมือกันเปิดตัวบัตรโดยสารรถไฟฟ้า หวังดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามามากขึ้น
สายการบินของไต้หวันจัดโปรโมชั่นเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวอิสระ เพียงแค่ใช้ตั๋วเครื่องบินและหนังสือเดินทาง สามารถซื้อบัตรโดยสารรถไฟฟ้าไทเปแบบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงราคาพิเศษ สามารถโดยสารรถไฟฟ้าโดยไม่จำกัดครั้งในราคา แปดสิบ เหรียญต่อวัน
I mean, compared to all the other countries that have subways, I think the M R T is very reasonable. It's very clean as well.
要看多少啊？这个机票要多少？应该一个五折，我们应该会考考虑一下的。一个七折以上就好像不太吸引。
ประกอบการแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวได้สังเกตว่านักท่องเที่ยวต่างชาติในไต้หวันชอบซื้อตั๋วสำหรับเดินทาง ตั๋วที่ท่องเที่ยวแบบรายวัน ในบรรดายอดขายตั๋วสำหรับการเดินทางในช่วงสองไตรมาสแรกของปีนี้เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากโอกาสทางธุรกิจที่สดใสนี้จะมีโปรโมชั่นตั๋วสำหรับเดินทางอย่างต่อเนื่อง
海外旅客销售最好的就是跨县市移动的高铁票券商品。那我们就是也会在九月中的时候跟高铁一起合作推出买一送一的优惠。
จากสถิติของกรมการท่องเที่ยวณสิ้นเดือนมิถุนายน มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาเยือนแล้วกว่า สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น คน ซึ่งยังห่างไกลจากเป้าหมาย สิบ ล้านคน สำนักงานกรมการท่องเที่ยวประจำนครโฮจิมินห์ได้ร่วมมือกับบริษัททัวร์ในเวียดนามและกัมพูชา เปิดตัวเที่ยวด้วยกัน สี่ คน ฟรี หนึ่ง คน เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป เพื่อบรรลุเป้าหมายนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไต้หวัน สิบ ล้านคน
ยางิพายุไต้ฝุ่นกำลังเบากำลังเคลื่อนตัวไปยังทะเลจีนใต้ แม้มีโอกาสต่ำที่จะพัดเข้าไต้หวันโดยตรง แต่ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปพื้นที่ทางตอนเหนือและตะวันออกของไต้หวันจะมีฝนตกเป็นระยะระยะ โดยไต้ฝุ่นยางิกำลังพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นกำลังปานกลาง เมื่อวานนี้พัดถล่มฟิลิปปินส์ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบเอ็ด ราย กรุงมะนิลาได้สั่งหยุดงานและหยุดเรียนแล้ว น้ำไหลเชี่ยวกรากท่วมถนน ฝาท่อระบายน้ำพัดหาย รถยนต์ต้องไปจอดไว้ในที่สูงเพื่อความปลอดภัย พายุไต้ฝุ่นยางิสร้างความเสียหายให้แก่ฟิลิปปินส์ติดต่อกันเป็นเวลา สอง วัน โดยวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมา ฝนตกหนักทางตอนเหนือทำให้เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่และดินถล่มในช่วงข้ามคืน กรุงมะนิลาประกาศหยุดงานหยุดเรียน เที่ยวบินหลายประเทศถูกยกเลิก มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบเอ็ด ราย บ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายหลัง Weekend in Taipei ภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องแรกที่ถ่ายทำในไต้หวันของลุคแบซง ผู้กำกับชื่อดังชาวฝรั่งเศส ได้ออกฉายในอเมริกาแล้ว และมีกำหนดฉายในไต้หวันช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ โดยจะทำให้สถานที่ถ่ายทำอย่างตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีเหมินติง ได้เปิดตัวสู่สายตาชาวโลก
เตือนผู้โดยสารให้เตรียมพร้อม นางเอกคือกุ้ยหลุนเหม่สวมบทนักแข่งรถสาวภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง Weekend in Taipei อำนวยการสร้างโดยผู้กำกับชื่อดังลุคแบซง และกำกับโดยหวงเจียจือ ถือเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องแรกที่ถ่ายทำไว้ในไต้หวันทั้งเรื่อง เมื่อเร็วๆนี้ทีมงานมาไต้หวันเพื่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้
To arrive and to see thousands of smile, the, you know, the people, the smile they have, <laughs> it's so, just that, it was, it was just perfect.
真的非常荣幸这次能够接到呃国际的制作，然后卢贝松先生，我从念书时期就一直在看他的电影。
นักแสดงย้ำว่าจริงๆแล้วการถ่ายทำในไต้หวันกับในฮอลลีวูดนั้นไม่แตกต่างกันมากนัก เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ตราบใดที่คุณหลงใหลในภาพยนตร์ ความรู้สึกในการถ่ายทำจะไม่แตกต่างกันมากนัก
That's the beauty of being an actor, is they get to travel all over the world. You get to come to beautiful cities like Taipei and work with an international crew.
I have many, many fond memories of my time there. I hope you enjoy the movie as much as we enjoyed making it, and we really enjoyed making it.
เพื่อตอบสนองความต้องการของฉากขับรถไล่ล่า เทศบาลกรุงไทเปให้การสนับสนุนด้วยการควบคุมการจราจรบนถนน สิบสอง สายในเขตต้าอันและเขตอื่นๆอีก แปด เขต สร้างสถิติใหม่ในการควบคุมการจราจรเพื่อถ่ายทำ นักวิจารณ์ภาพยนตร์เชื่อว่าภาพยนตร์ทั้งเรื่องได้นำแหล่งท่องเที่ยวไต้หวันไปสู่เวทีนานาชาติ นอกเหนือจากประโยชน์ทางการค้าแล้ว ยังเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการตลาด และทำให้นานาชาติรู้จักไต้หวันมากขึ้น
หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลง กระแสการเดินทางออกไปนอกประเทศก็เพิ่มมากขึ้น ไต้หวันมีการออกหนังสือเดินทางมากกว่า สามล้านห้าแสน เล่ม กระทรวงต่างประเทศเริ่มทดลองเปิดบริการการขอทำหนังสือเดินทางแบบออนไลน์ เพื่อแก้ไขปัญหาความล่าช้าจากการยื่นขอหนังสือเดินทาง หลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เบาบางลงในปีที่ผ่านมา กระแสการเดินทางออกนอกประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมาก ประชาชนจำนวนมากเร่งยื่นขอหรือเปลี่ยนหนังสือเดินทาง ทำให้กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ มีคนมาต่อคิวเป็นจำนวนมาก บางวันมีการยื่นขอมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย กระทรวงการต่างประเทศจึงได้เริ่มทดลองบริการขอทำหนังสือเดินทางแบบออนไลน์ เพื่อแก้ไขปัญหาการรอนานของประชาชน โดยผู้ที่มีอายุครบ สิบแปด ปี และมีสัญชาติไต้หวัน หากมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข เช่น หนังสือเดินทางยังไม่หมดอายุ และไม่มีประวัติการสูญหายใน สิบ ปีที่ผ่านมา ก็สามารถใช้บัตร ซี ดี ซี ในการต่ออายุหนังสือเดินทางออนไลน์ได้ด้วยตนเอง เมื่อวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมา เครื่องบิน Airbus เอ สามห้าศูนย์ สายการบิน แคเธ่ย์แปซิฟิก เที่ยวบินไปยังซูริก ต้องบินกลับฮ่องกงทันที หลังพบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ขัดข้องเป็นครั้งแรกของโลก โดยทางสายการบินได้ทำการตรวจสอบเครื่องบิน Airbus เอ สามห้าศูนย์ ทั้งหมด และมีการยกเลิกเที่ยวบินไปแล้วกว่า ยี่สิบสี่ เที่ยว
เครื่องบิน Airbus เอ สามห้าศูนย์ สายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิก ซึ่งเดิมจะเดินทางไปยังเมืองซูริกในวันจันทร์ แต่ต้องบินวนอยู่กลางอากาศสองรอบ แล้วจึงบินกลับไปยังฮ่องกง หลังการตรวจสอบพบว่ามีชิ้นส่วนเครื่องยนต์ขัดข้อง และจำเป็นต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่มาแทนเป็นครั้งแรกในโลก โดยเครื่องบินโดยสาร เอ สามห้าศูนย์ ทั้ง สี่สิบแปด ลำ จะได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียด ซึ่งหมายความว่าเครื่องบินบางลำจะต้องหยุดบินเป็นเวลาหลายวัน สำนักข่าวรอยเตอร์อ้างแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ที่ทราบเรื่องเปิดเผยว่าชิ้นส่วนที่มีปัญหาคือหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่นำเชื้อเพลิงเข้าสู่เครื่องยนต์สันดาปภายใน ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าปัญหาดังกล่าวเป็นกรณีที่พบไม่บ่อย นอกจากเป็นปัญหาขัดข้องที่ร้ายแรงกว่านั้น มิฉะนั้นปกติชิ้นส่วนที่ขัดข้องตัวหลัก เช่นใบพัดกังหัน จะส่งสัญญาณเตือนออกมาน้อยครั้ง จนถึงวันอังคาร สายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกได้ยกเลิก ยี่สิบสี่ เที่ยวบิน และได้รับผลกระทบมากกว่า สิบ เที่ยวบินในวันพุธ เที่ยวบินที่บินกลับคือ เอ สามห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ใช้เครื่องยนต์ของซัพพลายเออร์ โรลส์รอยซ์อังกฤษ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ไอพ่นที่ใหญ่ที่สุด เอ็กซ์ ดับเบิลยู บี เก้าเจ็ด ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือ เอ สามห้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งใช้เครื่องยนต์ เอ็กซ์ ดับเบิลยู บี แปดสี่ สำนักงานความปลอดภัยด้านการบินของสหภาพยุโรประบุว่าเกี่ยวกับเหตุการณ์เครื่องบินโดยสาร เอ สามห้าศูนย์ คาเธ่ย์แปซิฟิก ได้ติดต่อกับ Airbus โรลส์รอยซ์ หน่วยงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของฮ่องกง ซึ่งมีการดำเนินการสอบสวนอย่างรวดเร็ว
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของขบวนพาเหรดดอกไม้ที่เนเธอร์แลนด์ และอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ